แดดจางๆที่เคยสาดส่อง บอกตรงๆไม่เคยอบอุ่น เท่ากับไอรักส่งผ่านมาถึงใจ อ่อนละมุนคนกายแผ่วๆก็ไม่แคล้วต้องยอมเธอทั้งใจ ฝากกระซิบใจเธอได้รู้เทพธิดาแห่งรักลอยลงมาคนธรรมดาอย่างฉันคงไม่ใช่ชาย จะรักษา ไอ อุ่นรัก รักเธอช่างอุ่นกายเหนือการสัมพันธ์ได้ที่สุดแล้วที่เคยเจอ โอ้ โอ้ baby
เวลาน้องเขาคุยกับเด็กอะ คนอะที่เขาสอนเด็กมาเขาก็จะรับรู้ได้ว่าใครที่รักเด็กจริงๆนะ เออ น้องเขาใส่ใจเด็กมากๆนะคะ อย่างพี่อาเธอร์อ่ะเขาก็จะบอกเลยว่า นากามินอ่ะเวลาเขาคุยอ่ะเขาจะใส่ใจมาก มากเออ สมมติว่าเวลามีใครมา บอกให้ทำอะไรอ่ะนากามินอ่ะก็จะ stop ไว้ก่อนแล้วคุยกับเด็กให้จบ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะเวลาคุยกับเด็กนะ ก็คือต้องฟังเขาให้จบแล้วก็ตอบเขาให้ครบนะคะ เพราะว่าเด็กอะเวลาเขาคุยกับเราอะเขาจะใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริงๆนะเออนี่เขาหมดจริงจังเว้ยเอ้ย ก็คือจะบอกว่าเขาน่ารักมากอะเออเออนี่ก็เห็นแล้วเราก็แบบหลงเนาะ หลง
ธิดาแห่งรักลอยลงมา คนธรรมดาอย่างฉันคงไม่ใช่ชา จะรักษา ไอ อุ่น รักเธอช่างอุ่นกายเหนือการสัมผัสใด ที่สุดแล้วที่เคยเจอ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้เลย เหงานะ เหงา เพราะว่าเวลาตอนเขาอยู่ก็ say hello สวัสดีค่ะทานข้าวหรือยังกันตลอด
รั เธอช่างอุ่นกายเหนือการสัมผัสใด ที่สุดแล้วไอ รัก รักเธอช่างอุ่นกายเหนือการสัมผัสใด ที่สุดแล้วที่เคย
Now me uh, uh ma, now Gamin come studio me ah me ชอบกามินจริงๆจริงๆทุกคน Yes ใจดีดีใจดีใจ me me you like you me come on you like me me where go me me รักชาลี I'm รักชาลีกามินรักชาลี me รักชาลีชาลี you happy?
Happy แต่เขินเขิน